สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายตอนสวยๆครับ เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงเศษๆครับพี่น้อง นี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับนายูโร บ้านสังแป้นตำบลแว้ง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร พญาเสียนเจ้าเก่าครับมาหน้าคือเก่าครับผมประจำวันครับ มาเก็บดอกแค่ครับ เก็บหกก็แล้วพี่น้อง ที่ได้บรรจุถุงก็ อยู่เป็นหมู่กันเด้อเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งพญาตะเสียน นี่คือวิถีชีวิตของ ชาวสกลนครครับ ดอกแค่ครับผม มื้อนี้ได้จักถุงรุ่นน้ำกันครับ มื้อวันที่ยี่สิบสอง เมษาครับ ได้ออกมา เก็บเอาผลผลิตครับผม โอ้ยเป็นสวยพี่น้องเลย ครับ นี่คือวิถีชีวิตของ บ้านเฮา ชาวภาคอีสานครับสกลนคร ครับ ใส่เข้าไปครับพี่น้อง คือดอกแค่ครับผม ออกจากต้นใหม่ๆ ครับใส่ให้เป็น สมควรครับ การบรรจุถุง พอดีพอดีครับพี่น้อง <laughs> นี่คือ ชีวิตจริงๆของพ่อใหญ่ตะเสียนครับอยู่กับบ้านกับนา กับหัวกับสวนนี่แหละครับ นี่ก็คือดอกแค่ ดอกแคก็ได้ทำอาหารเน่าได้หลายอย่างครับ ลวกกินนึ่งกินต้มแกงผัดได้เบิดครับหลายเมนู นี่คือ ของดอกแคครับ น้ำกันไปยาวๆครับผมเพื่อนๆ นี่คือชีวิตชาวนาครับ บ่แข็งบ่อีนางให้เทียมพ้นนั้นมันว่ายังสบีวัน <laughs> นี่คือชีวิตของชาวนาครับ เกิดอยู่ถิ่นแดนอีสานพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ทำหน้ากินข้าวเด้อพี่น้องบ้านทางแฟน <laughs> ทำหน้าปีครับหน้าปีหน้าวาน หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือวานครับผม วานแห้งครับวาน ดินแห้งๆเลยบ่แม่นวานบ่ได้วานตมครับ วานแห้ง <laughs> วานตมบ่ได้ครับเฮ็ดยาก ครับได้ หาแล้วครับหาแล้วรุ่นมึงจะได้จักถุงครับ พอเก็ตบอประมาณนี้ครับ คือชีวิตเศร้าหน้า น้ำไห้น้ำหน้าน้ำบ้าน ก็ดีครับอยู่จังสี มายามมื้อเช้าเลยอากาศปลอดโปร่ง สูดอากาศ มันบริสุทธิ์ครับ บริสุทธิ์ยามมื้อเช้า อากาศดีพี่น้อง ครับ เบิ่งไปน้ำกันครับผม <laughs> อย่าเฝ้าหนีจากพญาเสนเด้อเพื่อนๆเบิ่งก่อนครับอยู่น้ำกันก่อน ทักทายปราศัยคุยกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ บรรจุเข้าไป กินบ่เบิดครับพี่น้อง ไม่หลายครับ <laughs> นี่ครับ งัดลง <laughs> ไหนครับเจ็ดถุงมือนี่ วันที่ยี่สิบสองเมษายนครับ ดอกแคได้เจ็ดถุงครับ <laughs> หาเบิ้งน้ำกันนะครับผม ครับ นี่คือดอกแคครับ เก็บจาก สวนยูฟ่านายูโร ครับผม ประมาณนี้ครับ ยังมีดอกแคปลาอีกพี่น้อง เบิ้งน้ำกันครับ นี่คือดอกแคปลา ดอกแคฝอยครับผม เก็บเนี่ยลวกหนึ่งกินครับ ไปฝากพี่น้อง <laughs> เป็นของฝากได้ครับพี่น้อง เป็นของฝากได้ครับ ทำสวนยูฟ่ามีครับ ดอกแค เก็บเป็นของฝากครับ ดอกแคปลาครับผม ดอกแค่ฝอยครับเพื่อนๆ เก็บจากท้องไร่ท้องนาก็เป็นของฝากได้ครับฝากพี่ฝากน้อง ได้ลวกได้ กับปนกับแจ่วครับ ถือว่าโอเคครับ บ้านสวนยูฟ่ามีครับมีพอได้กินพี่น้องเลย เต้าละ ลวกเต้าละถุงประมาณนี้ครับ เบิดพี่น้อง <laughs> ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ จนจบ <laughs> เออประมาณนี้ครับ ขอปิดคลิปนี้ไว้ก่อน เพื่อนๆพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าพ้อกันมาไหมครับ คลิปนี้ยุติไว้ก่อนสวัสดีครับ